พระนิสิตทุกท่าน ที่มาบวชในวัดหลวงพ่อครั้งนี้ ก็รู้สึกเป็นผู้ตั้งอกตั้งใจทุกๆท่าน หลวงพ่อเองก็ไม่ได้หนักใจ แต่ก็มีการ อบรมมีการพูดกัน ทุกเย็น เว้นเสียแต่หลวงพ่อมีธุระแต่ถึงยังไงก็พยายาม ให้ มีการอบรมทุกเย็น ถ้าจะว่าไปแล้วการอบรมของพระกรรมฐานเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ย จะให้เหมือนกับพระอยู่ในเมืองมีการสอนกันเหมือนกับพระอยู่ในเมือง ไม่มี โดยมากก็มีแต่ตอนเย็น ตอนเช้า กับการฉันร่วมกัน ก็มีการพูดบ้าง แต่บางวัดก็ท่านก็ไม่ได้พูด แต่ตอนเย็นก็ทำวัดเย็นทุกวัน ครูบาอาจารย์ก็อบรมในขณะนั้น แต่จะให้สอนกัน ตอนเที่ยงตอนบ่าย จะไม่ค่อยมี แต่ทางฝ่ายปริยัติท่านสอนกันอย่างนั้น ถ้ามาสรุปแบบง่ายๆในภาคปฏิบัติของ พระกรรมฐานเรียกว่าภาคปฏิบัติ โดยมาก จะเหมือนกับลักษณะมหาวิทยาลัยเปิด พอให้ข้อคิดหรือแนะนำสั่งสอนเป็นที่เข้าใจกันแล้ว นักศึกษาทั้งหลายก็เอาไปค้นคว้าเอง ค้นตำรับตำราเอง ก็ในลักษณะอย่างนั้นแต่ตามที่จริงพระปฏิบัติครูบาอาจารย์สาย หลวงปู่มั่นเนี่ย โดยมากท่านจะประชุม อบรมหรือว่าเทศ ให้ฟังการเทศก็คือการแนะแนวนั่นเอง วิธีเบื้องต้นทำยังไงเดินจงกรมทำยังไงนั่งสมาธิทำยังไง แล้วคิดยังไง ขณะที่ทำนะให้คิดยังไง แล้วให้กำหนดอย่างไรถ้ามันออกจิตใจมันปรุงฟุ้งออกไปให้กำหนดอย่างไรให้มันเข้ามาอย่างไร อันนี้เมื่อสอนเสร็จเป็นที่เข้าใจกันแล้ว ผู้ได้ ยินได้ฟังก็ออกไปนำไปประพฤติปฏิบัติปรับปรุงแก้ไขตัวเองบ้าง นั่งอย่างไงเดินจงกรมอย่างไง กำหนดอย่างไร ในเมื่อ ทำไปแล้ว ได้ผลอย่างไร ไม่ได้ผลอย่างไร อันนี้ก็กลับเข้ามาหาครูบาอาจารย์อีกบอกว่า กระผมทำมันเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ ผู้เป็นครูบาอาจารย์ ท่านก็แนะนำ เอาปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้ จะให้เสมอกันจะให้เหมือนกันทุกองค์ ไม่เป็นอย่างนั้นนะในการ ประพฤติปฏิบัติทางด้านจิตใจเหมือนกับทำมา หาเลี้ยงชีพนั่นนะคนหนึ่งถนัดทางหนึ่งคนหนึ่งถนัดทางหนึ่ง จะให้มีอาชีพอย่างเดียวกันหรือว่าถนัดอย่างเดียวกันเป็นไปไม่ได้ ในภาคปฏิบัติก็เหมือนกัน มี เศรษฐีท่านหนึ่ง ในกรุงสาวัตถี ลาพ่อแม่ออกไปบวช พอไปบวชแล้ว ท่านพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์เป็นผู้สอนกรรมฐาน พอบวชเสร็จแล้วท่านก็สอนกรรมฐานห้า เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ท่านต้องพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ จากนั้นพระองค์นั้นพระที่บวชใหม่ ท่านก็นำไปประพฤติปฏิบัติพิจารณาอย่างที่พระอุปัชฌาย์สอน พอสอนกลับมา พระอุปัชฌาย์ครับผมภาวนามันเป็นยังไงมันไม่สงบ อุปัชฌาย์ก็สอนให้ละเอียดลงไปอีกการพิจารณาต้องแยกแยะอย่างนี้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  ก่อนที่จะ แยกแยะเนี่ยต้องทำจิตให้สงบอย่างนี้ซะก่อน เมื่อจิตสงบดีเรียบร้อยแล้วให้พิจารณาแยกแยะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พระอุปัชฌาย์ก็สอน ลูกศิษย์ก็ไปอีกทำอีก พอทำไม่หลายเดือนกลับมาอีก กลับมาก็มาบอกอุปัชฌาย์อีกว่าการปฏิบัติของผมเนี่ยพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้มันไม่ลง มันออกไปอย่างนี้อย่างนี้ อุปัชฌาย์ก็สอนให้ละเอียดลงไปอีก ไม่ใช่สอนธรรมดาพระสารีบุตรสอนสอนเป็นคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น สอนมาแล้ว แต่สอนพระองค์นี้เนี่ยทำไมสอนมันไม่ได้ มันทำไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ เราก็สอนละเอียด แล้วก็ถามพระ ที่ไปนะ ที่ไปด้วยที่ไปปฏิบัติด้วยเป็นยังไง พระองค์เนี้ย ไปแล้วเขาตั้งอกตั้งใจภาวนาไหม ไม่ใช่ว่าไปแล้วไปนอนทั้งวันทั้งคืนแล้วกลับมาถามว่าไม่ได้ผล เขาทำไหมเขาลงมือทำไหมเห็นเขาทำไหม พระที่ติดตามที่ไปด้วยกันโอ้โหเขาทำความเพียร อย่างเข้มงวดกวดขันมาก พระอุปัชฌาย์ครับ ทั้งวันทั้งคืนเขาเดินจงกรมเขานั่งภาวนา เอาเป็นเอาตายจริงๆ แต่ว่าผลออกมาไม่ได้ผล พระอุปัชฌาย์ก็อ่อนใจเหมือนกันแต่ <laughs> อ่อนใจในลูกศิษย์ เพราะว่าสอนองค์อื่นเนี่ยได้ผลทุกรายแต่สอนองค์นี้ทำไมไม่ได้ผล สอนเท่าไรไม่ได้3 ครั้ง แปลว่าแจงรายละเอียดให้ฟังครั้งที่3อย่างนั้นมีเท่าไรเปิดไส้เปิดพุงให้ฟังหมดเลย ในฐานะอาจารย์จะบอกไม่มีกำมืออยู่ในอาจารย์เลยอย่างนั้นแต่สอนให้หมดทุกเลี่ยเหลี่ยม ที่ในภาคปฏิบัติแล้ว แต่ลูกศิษย์ ภาวนาไม่ได้เรื่อง กลับมาหาอีกครั้งที่สาม อุปัชฌาย์ก็หมดปัญญาเหมือนกันเถอะ <laughs> ขนาดพระอรหันต์หมดปัญญาเหมือน อันนี้คงไม่ใช่วิสัยของเราละ ไม่ใช่ฐานะของเราที่จะสอน องค์นี้คงจะเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่วิสัยของเราที่จะสอนพระองค์นี้เราสอน งดตำราของเราแล้ว พระสารีบุตรก็เลยนำพระองค์นั้นเข้าไปกราบพระพุทธเจ้า พอไปกราบพระพุทธองค์ พระสารีบุตรก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าอันนี้เป็น สานุศิษย์ของข้าพระองค์ข้าพระองค์เป็นคนบวชให้ ข้าพระองค์ได้สอนกรรมฐาน ให้แก่เขา เป็นครั้งที่สาม ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามแต่ก็ได้สืบสอบถามดูว่า ท่านเป็นผู้ตั้งใจดีปฏิบัติโดยสม่ำเสมอเป็นผู้เอาจริงเอาจัง แต่ว่าผลออกมานั้น ไม่ได้รับความสงบเท่าที่ควรพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าบอกว่าสารีบุตร พระองค์นี้ ศิษย์ของท่านองค์นี้ไม่ใช่วิสัยของท่านจะสอน เป็นวิสัยของเราตถาคตที่จะสอนพระองค์นี้ เอาเถอะนะ พระพุทธองค์พระพุทธเจ้า ท่านก็เอา ท่านนะไม่ตั้งใจภาวนานะ นี่ เอาดอกบัวเนี่ยไปเพ่งดู ท่านก็คว้าเอาดอกบัวอิทธิปฏิหารเนี่ย สอนเราอิทธิปฏิหารบัด ท่านคว้าเอาดอกบัวที่หลังข้างๆหลังของท่านที่นั่งของท่านท่านเอามาให้พระองค์นั้น เป็นดอกบัวทองคำเหมือนกัน ดอกบัวทองคำแล้วโอ้รู้สึกว่า ทั้งกลีบทั้ง ตัวสวยงามมาก ที่เอามาให้ พระองค์นั้น ทองคำเหมือนกับเอาออกมาจากเบ้าใหม่ๆอย่างนั้นแหละ ทั้งสีใสสดสวยงดงามหมด พอพระองค์นั้นเห็นทองดอกบัวทองคำเท่านั้นน่ะโอ้โหรู้สึกมันซึมลึกเข้าหัวใจเลยโอ้โหดอกบัวเนี่ยทำไมสวยขนาดนี้เราไม่เคยเห็นดอกบัวทองคำหรือว่าเห็นที่ไหนสวยขนาดนี้ พระองค์นั้นก็ รับ ดอกบัวจากพระพุทธเจ้า พอรับไปเสร็จแล้วประคอง สองมือพระองค์บอกว่า ให้ไปอยู่ในสถานที่สงบนะไปอยู่ทางหลังวัด แล้วก็กวาดทรายขึ้นมาเป็นกองแล้วเอาเสียบดอกบัวลงไปในกองทรายแล้วให้ท่านนั่งกำหนดดูดอกบัว ให้ท่านเพ่งดูดอกบัว ให้ท่านดูมองดูดอกบัว คือพระองค์นั้นท่านก็อยากดูอยู่แล้วเพราะมันสวยงามเลยแต่ว่าในใจของท่านโอ้โหมันซึมลึกเลย จากนั้นก็ ท่านก็ มากำไปหาที่สงบ หลังวัด กวาดกองทรายขึ้นมาเป็นกองแล้วเสียบดอกบัวจากนั้นท่านกำหนดเพ่งดูดอกบัวนี่สวยจริงๆสวยงามจริงๆสวยจริงๆสวยงามจริงๆอยู่ในใจของท่าน ทีนี้ดอกบัวดอกนั้นน่ะ พอเพ่งดูไปนานๆมันก็เศร้าหมองไป คล้ายๆว่ามันเศร้า ลงไปเรื่อยๆเพราะดอกบัวอิทธิฤทธิ์เนี่ย ที่พระพุทธเจ้าทำท่านให้ทำเป็น ให้พระองค์นั้นดูเนี่ย ดอกบัวนั้นก็เศร้าหมองลงเศร้าเศร้าเศร้าหมอง จนเกือบจะว่าดำปี พระองค์นั้นก็เลย ดอกบัวเนี่ย แต่ก่อนก็สวยงามจริงๆแต่บัดนี้รู้สึกว่าเศร้าหมองเห็นได้ถนัดตาทั้งที่ ไม่นานเลย พอท่านเห็นดอกบัวเศร้าหมองท่านก็พิจารณาร่างกายของท่านมา ร่างกายคน จะเป็นผู้ใดก็ตาม ที่แรกก็เสร็จสวยงดงาม เปล่งปลั่งสดใส แต่ต่อไปก็ต้องเป็นคนเฒ่าแก่ชราอนิจจังของไม่เที่ยง พอเห็นอนิจจังของไม่เที่ยงเท่านั้นแหละมันซึมวาบเข้าสู่หัวใจเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังทั้งหมดในโลกในจักรวาล จะเป็น คงอยู่ได้ตลอดอนันตกาลเป็นไปไม่ได้ ขนาดดอกบัวสวยๆขนาดนี้ยังเป็นอนิจจังให้เห็นต่อหน้าต่อตา เพราะนั้นร่างกายของเราก็ต้องเป็นอนิจจังแน่นอนแต่เราจะเห็นหรือไม่เห็น ยังไงก็ตามแต่เป็นอนิจจังของไม่เที่ยงจริงๆพอเห็นเท่านั้น จิตใจของท่านก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายคลาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นจิตใจของท่านได้เป็นพระอรหันต์ในขณะนั้นเลยว่างั้นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในขณะนั้น ในเย็นวันนั้น กลับไปกราบพระพุทธเจ้ากลับเข้าไปกราบพระสารีบุตร ท่านว่าหมดความสงสัยในพระศาสนาแล้ว อันนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าพระสงฆ์ทั้งหลายก็แปลกใจว่าทำไมพระองค์นี้ จึงได้ใช้ดอกบัวทองคำเป็นอิทธิฤทธิ์ของพระพุทธเจ้า ทำไมไม่สอนอย่างองค์อื่นๆ พระพุทธองค์บอกว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าในอดีตชาติของเขา พระองค์นี้เคยเป็นช่างทอง เคยเป็นช่างตีทอง เคยทำทองขาย เครื่องประดับทั้งหลาย พอแล้วก็ทำแล้วเขาคิดแล้วคิดอีกมองแล้วมองอีกจินตนาการแล้วจินตนาการอีก เพื่อจะให้ทองของตัวเองสวยงามที่สุดบางนั้นแต่คือช่างทอง เพราะนั้น พระสารีบุตรสอนให้พิจารณาอสุภะเนี่ย อสุภะปฏิกูล มันไม่เข้ากัน จิตใจมันไม่เข้ากัน เพราะนั้นมันชอบอะไรก็ต้องให้เอานั้น นำหน้าซะก่อน พอเห็นของชอบจิตใจมันเข้าไปติดกึก พอเข้าไปติดพอติดเสร็จแล้ว ใจยอมรับแล้วตอนนี้ สิ่งเหล่านั้นให้เห็นเป็นอนิจจังของไม่เที่ยงเกิดความเศร้าหมองขึ้นมานั่นแหละทีนี้เขาจะเห็นความสวยงามทุกอย่าง เป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน แต่จะให้ท่านพิจารณาอสุภะแต่ที่แรกเลยมันเข้าไม่ได้ กรรมฐานไม่เข้าไม่ได้ เพราะนั้น การสอนกรรมฐาน ในครั้งพระพุทธเจ้า บางองค์ก็เป็นพุทธวิสัย คือวิสัยของพระพุทธเจ้าเพราะนั้นการสอนกรรมฐานจะให้เป็นแบบเดียวกัน เป็นไปไม่ได้เพราะนั้นท่านจึงวางกรรมฐาน40อย่างให้แก่ พระสงฆ์สานุศิษย์ทั้งหลายพิจารณาภาวนา เพราะนั้น ที่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนกำหนดลมหายใจเข้าออกนะอันนี้นะว่ากรรมฐานนี้ถูกกับทุกจริต ที่ ได้ปฏิบัติมา จริตก็คืออะไร พุทธานุสติ พุทธจริต พุทธจริตราคะจริตโทสะจริตโมหะจริต ราคะจริตชอบสวยงามโทสะจริตชอบเป็นคนขี้โกรธ พุทธจริตชอบเป็นคนนึกคิดวิตกจริต วิตกจริตคล้ายๆเป็นคนชอบวิตกกังวล คิดนี่แล้วอย่างคิดนั้นคิดนั้นแล้วคิดนี้ จะเดินหน้าถอยหลังเท่ากันงั้นแต่อันนี้พวกวิตกจริต ราคะจริตชอบสวยงามอะไรประดิษฐ์ประดอยสวยงามทั้งนั้นเหมือนกันเถอะโทสะจริตอะไรไม่ได้เห็นคนโมโหโทโสขี้โกรธทันทีเลยอันนี้มันโทสะจริต แต่พุทธจริตเนี่ยเป็นคนชอบคิด ใช้เหตุผลนะ เพราะนั้นจริตของคน ให้ใช้อย่างไรในกรรมฐาน โทสะจริตให้ใช้เมตตาเป็นหลัก ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นก็มีคงต้องการความสุขอย่างที่เราต้องการ ขอให้ท่านจงเป็นสุขขอให้เราจงเป็นสุขจิตใจก็จะได้เย็นลง เพราะว่าไม่ได้เพ่งมองเขาไม่ได้ผูกอาฆาตพยาบาทเขาลูกเดียวเพราะงั้นแต่ ถ้าเขาพยาบาทอาฆาตเราเป็นยังไงเราก็อยู่ลำบากเหมือนกัน เพราะนั้นท่านจึงให้ตนเป็นสุขผู้อื่นเป็นสุขตนจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุขแผ่ให้มีเมตตาในจิตใจ อันนี้แปลว่าผู้มีโทสะเป็นพื้นฐานต้องใช้เมตตาให้มาก จะเดินไปที่ไหนก็ตามเห็นสัตว์สาและสิ่งมันก็ต้องการความสุขอย่างเราเราก็ต้องการความสุขอย่างสัตว์ที่ไรฉานทั่วๆไป เหมือนกับคนทั่วๆไปเพราะนั้นอย่าไปโกรธให้เขาอย่าไปเบียดเบียนเขาอย่าไปปองร้ายเขา อย่าไป ฆ่าเขาลักษณะนั้นอันนี้คือเมตตาในจิตใจคนที่มีโทสะให้มีเมตตา ใช้เมตตาให้มาก แต่ถ้าว่าคนผู้ใด มีราคะจริตเป็นเจ้าเรือนเห็นที่ไหนชอบฉวยชอบงามชอบรักใคร่เรื่องต่างๆหญิงชาย วัสดุสิ่งของ ท่านให้พิจารณาอสุภะ ว่าสิ่งเหล่านั้น เป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนอีกสักวันหนึ่งจะต้องแตกสลายในที่สุดเป็นอนิจจังทั้งหมดหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ อันนี้ก็คือคนที่มีราคะจริตเป็นพื้นฐานในจิตใจให้พิจารณาอสุภะให้มาก ถ้าคนวิตกจริตทำยังไง คนวิตกจริตให้กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก คือให้จิตให้ใจอยู่ในปัจจุบัน อย่าไปวิตกถึงอดีตอย่าวิตกถึงอนาคต ให้ใจอยู่ในปัจจุบันให้รู้อยู่ในปัจจุบัน อย่าไปคิดอย่าไปวิตกกังวลอย่างอื่นถ้ามันวิตกไปก็ดึงกลับมาให้อยู่กรรมฐานกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกการเคลื่อนไหวของร่างกาย ไปที่ไหนไปที่ไหน เดินไปยังไงให้มีสติในการก้าวเดินให้มีสติอยู่กับตัวเอง อันนี้ จะแก้ลักษณะวิตกจริตได้ แต่พุทธจริตนั้น จะพิจารณาอะไร ก็ได้ นี่แหละ คือกรรมฐานที่พระพุทธเจ้า วางเป็นพื้นฐานเพราะนั้นให้รู้จัก อุปนิสัยของตัวเองนิจริตของตัวเองว่าเราเป็นจริตอย่างไร จากนั้นก็ได้นำกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าที่ท่านวางเอาไว้ นำมาประพฤติปฏิบัติ นี่แหละ การสอนลูกศิษย์เนี่ยจะให้สอนแบบเดียวกันไม่ได้เพราะนั้นสอนคล้ายๆว่าสอนแบบ ปูพรมไปก่อนอย่างนั้นแต่ แบบ ปูแบบยาวไปก่อน แต่ศิษย์ผู้เข้ามาศึกษา จะต้องจับเอาจุดเด่นไหนประเด็นไหนนำมาพิจารณาปรับปรุงแก้ไขตัวเองแล้วจิตใจของเราเป็นยังไง เมื่อได้รับกรรมฐานหรือว่าได้รับ ยาที่ ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนแล้ว นำมาปรับปรุงแก้ไขตัวเองจิตใจของเราได้รับความร่มเย็นผาสุกใจของเราเย็นสบายเมื่อได้รับกรรมฐานอันนี้ อันนั้นแปลว่ากรรมฐานถูกกับจริต จากนั้นก็นำไปประพฤติปฏิบัติทำให้ยิ่งขึ้นไป ผู้นั้นจะได้รับผลในการปฏิบัติ อย่างที่พระพุทธเจ้าพระสารีบุตรที่ท่าน เป็นตัวอย่างให้พวกเราได้รับรู้ได้รับทราบ ว่าการปฏิบัติธรรมนั้น ไม่ใช่ว่าจริตแบบเดียวกันทั้งหมด แต่พระองค์นั้นท่านก็ เป็นพุทธวิสัยของท่านแต่พระพุทธต้องพระพุทธเจ้าเท่านั้นจะเป็นผู้แนะนำสั่งสอนได้ แล้วก็มีหลายองค์ที่ท่านยกมาเป็นตัวอย่างในพระไตรปิฎกนะ เพราะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรม ในพระพุทธศาสนาก็ขอให้พวกเราท่านทั้งหลาย ฟังเอาไว้ว่างั้น แต่บางองค์บอกว่ากรรมฐานอย่างนี้แหละถูกต้องกรรมฐานอย่างอื่นผิดแปลว่าอาจารย์องค์นั้นแคบเกินไป มองในมุมเดียวเกินไป ว่ายกย่องตัวเองเกินไป ทั้งที่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ทำอย่างนั้น หลักของพุทธศาสนาถ้าเราศึกษาเข้าส่วนลึกแล้วจะไม่เป็นอย่างนั้น ท่านจะปล่อยให้วงกว้างสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติแต่ว่าถึงยังไงก็อยู่ในกรอบ ของกรรมฐาน ถ้าออกนอกกรอบอย่างภาวนาไปแล้วเห็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหม เห็นนรกเห็นเปรต อันนั้น เป็นนิจริตนิสัยของแต่ละคน แต่ว่าไม่ควรจะส่งเสริม ถ้าครูบาอาจารย์ฉลาดแล้วท่านไม่ควรจะส่งเสริมท่านบอกว่าไม่ควรจะดูอย่างนั้นไม่ควรจะออก จะไม่ควรจะให้ส่งจิตไปอย่างนั้น ถ้าส่งจิตไปอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวเผลอเป็นบ้าได้ง่ายๆส่งจิตออกนอก เพราะนั้นจะให้ส่งจิตออกนอกท่านต้องมีวิธีให้ กำหนดอย่างไรจึงจะไม่ให้ไปลักษณะอย่างนั้น อันนี้ครูบาอาจารย์ ที่ท่านที่อบรมสั่งสอนท่านจะไม่ให้ส่งออกแต่บางองค์พอเห็นอย่างนั้นยิ่งส่งเสริมอันนี้ถูกต้องแล้วก็มีตั้งมากมาย มีหลายๆคณาจารย์เหมือนกันเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน แต่ว่าสายขององค์หลวงปู่มั่น ถ้าเห็นนิมิตอย่างนั้นแล้วท่านไม่ให้ส่งออกไปท่านไม่ให้ ดู สิ่งเหล่านั้นมันมีอยู่ในโลกจักรวาลเหมือนกับเราอยู่ในโลก เราจะมองไปที่ไหนเราก็เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ เห็นได้แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเห็นแต่สักว่าเห็น เราไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นผู้ เกี่ยวแก้วกล้าแล้วก็เป็นผู้เฉลียวฉลาดว่าเห็นได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคนในโลกนี้คนตาดีก็ต้องเห็นได้เองถ้าคนตาบอดมองไม่เห็น เพราะนั้นการเห็นสิ่งใดก็ตามมองส่งจิตออกไปนอกไม่ดี ท่านไม่ส่งเข้ามาดูเข้ามาใจของเราต้นตอทั้งหลายที่ไปเห็นทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากใจทั้งหมด กิเลสทั้งหลายอยู่ในใจ เพราะนั้นให้ดูใจดูที่ใจแก้ที่ใจปล่อยวางที่ใจหลุดพ้นที่ใจ อย่างกิเลสมันอยู่ในใจ ของพวกเราท่านทั้งหลายทุกคนนะตัวเหตุทั้งหลายคือใจ เพราะนั้นพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านสำเร็จที่ไหนดูที่ใจของท่านปล่อยวางที่ใจของท่าน หลุดพ้นที่ใจของท่านนั่นแหละ พระอรหันต์อยู่ที่นั่นเหมือนกันผู้บริสุทธิ์อยู่ที่นั่น วันนี้หลวงพ่อได้พูดจะยืดยาวตอนนี้ไปรับพรเดี๋ยวนี้อนุโมทนาให้พร สัพพโร